สวัสดีครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเข้ามาอีกไม่กี่วันนะครับ ก็เลยจะมีการวิเคราะห์ เกี่ยวกับข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสอง ให้กับผู้ที่นับถือบรรพบุรุษและศักดิ์สิทธิ์ครูหมอได้เป็นพื้นฐานนะครับ แผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยนะครับในช่วง สิบ ปี พลังงาน สิบ ปีเนี่ยอยู่ที่ดาวพุธนะครับ มันหมายถึงการปรับปรุง แก้ไข สิ่งที่เสื่อมโทรมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเข้าสู่พลังงานดาวมรณะ ซึ่งปัญหาอุปสรรคนะที่จะต้องแก้ไข ก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า ยังไม่ได้ฟื้นตัว มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็จะดีกว่าปีที่แล้ว นะครับ ก็จะดีกว่าปีที่แล้ว ก็พลังงานดีกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ดี ไปซะหมดนะครับ ก็คือเราก็ยัง ยังต้องระมัดระวังเรื่องของ การ ใช้จ่ายและการลงทุนอยู่นะครับ ก็เราจะระวังช่วงเดือนไหนบ้างก็เอาตั้งแต่เดือนสองนะครับ เดือนสองไทยไปจนถึงเดือนเก้าเนี่ยยังอยู่ภาวะของการปรับปรุงอยู่นะครับ การที่จะ ลงทุนการใช้จ่ายอะไรก็ให้มีการระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เดือนสิบไปนะเดือนสิบไทยไปเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับ เดือนหนึ่งก็ถือว่าจะเข้าสู่ภาวะพลังงาน ดาวมรณะเนี่ยอ่อนตัวลงก็เข้าสู่พลังงานดาวจักรพรรดิดีขึ้นนะครับ ก็ประเทศก็จะลงทุน แผ่นดินเนี้ยก็จะ ดีขึ้นมีการพัฒนานะครับ ก็ เราสามารถที่จะ ลงทุนในช่วงนั้นเนี่ยแต่ขยับขยายก็ จะดีกว่าพลังงานช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้เราระมัดระวังเป็นข้อมูลไปก่อนนะครับ ต่อมาดูพลังงานโลก พลังงานโลกปีนี้เนี่ยมันปี สองห้าหกห้า หรือ สองศูนย์สองสอง เนี่ยนะครับ พลังงานโลกเนี่ย ที่โดดเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ การเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็การเกษตรนะครับ อันนี้พลังงานสองอันนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ใครที่ทำด้านการเกษตรกับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ ก็ควรจะใส่ใจดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นพลังงานค่อนข้างจะมากนะครับ ก็พยายามที่จะใส่ใจสนใจให้มากขึ้นนะครับ อันนี้สองอันนี้ก็เป็นพลังงานขึ้นมาโดดเด่นมาก ครับ ก็ให้ใครที่ทำอยู่แล้ว หรือใครที่สนใจก็เริ่มปลูกไม้ผลเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ก็ จะเป็นทางเลือกใหม่ของพลังงานของ ปีต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เราเป็นข้อมูลในการที่จะนำไป ตัดสินใจนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรกันโดยละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ให้เราดูคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่เราที่จะต้องพิจารณาแต่ว่าเรารู้เบื้องต้นก็ดีกว่าไม่รู้เลยนะครับก็ให้คนที่สนใจในลัทธินี้ลัทธิลัทธิบรรพบุรุษเนี่ยนับถือบรรพบุรุษตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ครูหมอคือครูบาอาจารย์ในตัวเองเนี่ยได้มีความรู้พื้นฐานนะครับให้เราได้นำไป พิจารณาในการที่จะดำเนิน กิจการหรือดำเนินชีวิตนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับประสบแต่ สิ่งที่ ดีมีความเจริญก้าวหน้าทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ